ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ วันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 67 ลาวพัฒนาออก 542 8 542989ครับเลขล่างก็ออก29เนาะพี่น้อง ครับงวด ที่พ่อแต้มสรุปให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับไก่เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาสายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อใครได้วิ่งได้หลุดเอานะครับ2 8เด่น9เห็นบ่ครับ9ก็ยังมาบ่ครับคะแนนเดียว9มานะครับ8 9ครับ92ครับแต่ว่าก็ดีใจนำว่า ตัวเด่นมันเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับวิ่งรูดเอากันที่โชคมันกันอยู่ นะครับ ส่วนของพ่อแต้มก็7 8 9ที่เฮาเบิ่งสูตรนำกันนะพี่น้อง7 8 9มานำกัน8 9พี่น้อง อัน3กับ4นี่หลุดเลย นะครับเสียดายนะพี่น้องเนาะ93 94มา2นะครับ เอาพอแต้มพามาเบิ่งสูตรนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะมีสูตรใดได้เข้าสูตรใดได้หลุดนะพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ ใกล้ๆพี่น้อง นี่ที่พ่อแต้มเอาไปนะครับ7 8 9มาครับพี่น้อง มานำกันอีก7กับ8ก็มา8นะพี่น้อง เนี่ยสูตร3กับ4นี่บ่มาพี่น้องหลุด3กับ4อันนี้6กับ8ก็มา8แต่ว่างวดนี้พี่น้อง เบิ่งนำกันนะพี่น้องเด้อได้ตัวเก่า7 8 9 1กับ2 อันนี้8กับ7อันนี้4กับ6ไปกันคนละทางนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ ครับ แต่พ่อแต้มก็จะเอานี้ได้บัดนี้พี่น้องนี่7 8 9คือเก่าแล้วมาจับกับ1กับ2นะครับ แต่ว่าจะเอา1กับ2มาจับ คันสมมุติว่างวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ7กับ8มาจับนี่ก็สิมี7 7 7 8 7 9 8 7 8 8 8 9มาพี่น้อง ครับ เลขสูตรนี้มานำกันหลายเทื่อเด้ งวด8 9ก็มานำกัน7 9ก็มานำกันมีงวดเมื่อกี้นี่0บ่มานำกันงวดนี้กลับมาเข้านำกันอีก นะครับ อันนี้พ่อแต้มก็สิเอานี่ละพี่น้องจับกันเลยนี่6ชุดนี่ จะได้6ชุดนะพี่น้องเนาะ ครับ ไปเบิ่งนำกันมาพี่น้องเนาะ ครับวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่22 23ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับ1กับ2ครับ1กับ2พี่น้อง ครับก็จะมี2เก่าคือเก่าแต่พ่อแต้มเน้นให้พี่น้อง สิมี17 18 19นะครับ2 27 28 29แต่ว่า29ออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามาตัวเก่าก็ดิ27 28เนี่ยพี่น้อง ครับเน้นสี่หางนี่นะครับ นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ 23 ตุลาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูด 1 กับ 2 ครับชุดวิ่งกับ 7 8 9 1 กับ 2 ครับ 17 18 19 27 28 29 ครับพ่อแต้มเน้นให้4หางนี่นะพี่น้อง ครับเอามักชอบก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม